มาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมฮะที่ชลบุรีกันบ้างเรื่องนี้เขาบอกว่าเห็นแล้วขนลุกฮะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าศพปริศนาศพนี้เป็นใครแต่ที่แน่ๆน่าจะถูกฆาตกรรมแน่ๆเพราะไปเจอเป็นโครงกระดูกแบบเหลือแต่กระดูกเนื้อหนังเนี่ยมันแห้งไปหมดแล้วคุณผู้ชมฮะถูกยัดใส่กระเป๋าเดินทางสีแดงใบนี้ฮะหมกเอาไว้ที่ป่าข้างถนนริมถนนเทศบาลหนึ่งหมู่ที่หกตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากคนงานที่เขาไปทำงานแถวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
และสอดรับกับเห็นบอกมีคนขับรถผ่านมาแล้วยางแตกพอดี
อืม ค่ะ
ยางมาแตกตรงจุดที่เจอกระเป๋าแล้วเขาเห็นกระเป๋าเอ๊ะแปลกๆกระเป๋ามันยังดูใหม่ๆอยู่ไม่สกปรกและทำไมกระเป๋าถึงมาทิ้งไว้ตรงนี้สุดท้ายเปิดกระเป๋าออกคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ไปเจอในกระเป๋าเปิดคู่กับถังขึ้นมาหน่อยฮะเห็นบอกไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ตอนนี้เห็นตามรายงานนะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
บอกถ้าดูจากกระดูกอาจจะเป็นเพศชาย
อืม
เป็นศพนิรนามยังไม่รู้ว่าบุคคลที่อยู่ในกระเป๋านี้เป็นใครแต่ที่บอกว่าน่าจะถูกฆ่ายัดกระเป๋า คงไม่มีใครตายแล้วยัดตัวเองลงกระเป๋าได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางแล้วเอาศพยัดใส่กระเป๋าจนกระทั่ง กระดูกเนี่ยมันเหลือแต่กระดูกหมดแล้วอะ
อืมเขาบอกว่า
หนังเหนิงหายหมด
เขาบอกว่าตอนไปเจอไม่มีกลิ่นแล้วอะค่ะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วด้วย
กลิ่นศพก็ไม่มีและก็ไปเจอพวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้
อืม ค่ะมีเสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นลักษณะเหมือนเป็นนักเบสบอลนะคะกลางอกแล้วก็กางเกงในชายสีเขียวผ้าคลุมไหล่แล้วก็มีหมวกด้วยขนาด สามสิบคูณห้าสิบ นิ้วหนึ่งผืนอยู่ในกระเป๋าด้วย
ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนภาพซ้ายมือเราไปลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุมาฮะจุดนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นลักษณะเส้นทางค่อนข้างจะเปลี่ยวกระเป๋าถูกนำมาทิ้งเอาไว้บริเวณถนนสายห้วยใหญ่ถนนมันเป็นแบบโอ้โห
อืม ไม่มีบ้านคนเลย
คือถ้าคนผ่านไปชลบุรีก็คงไม่มีใครจอดถูกไหม
ค่ะ
แล้วบังเอิญบังเอิญนะวันนี้ก็คือคนที่เจอกระเป๋าคือพี่พีรพัฒน์กับพี่มงคลแกอย่างที่บอกไปแกขับรถผ่านมาทางนี้
อืม
จู่ๆยางเกิดแตกขึ้นมาถ้าตามความเชื่อแกบอกแกนึกว่าคนตายอยากจะบอกให้เจอหรือเปล่าเพราะพอยางแตกรถก็จอดพอจอดเสร็จเหลไปมองเห็นกระเป๋าใบนี้อยู่แล้วเขาไม่เห็นจริงๆว่าใครเอามาทิ้งหรือมีเบาะแสของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนเป็นเจ้าของกระเป๋าเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกระเป๋าไม่เจอเอกสารใดๆทั้งสิ้น
อืม
คุณผู้ชมและขนาดกระเป๋าที่เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนอยู่เห็นบอกคาดว่าที่มาของกระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าที่มาจากสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่ากระเป๋าใบนี้เป็นที่นิยมของหมู่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากอเมริกามันมียี่ห้อ American Tourister ติดเอาไว้ที่บริเวณกระเป๋าด้วย วันนี้คนที่เจอกระเป๋าก็เลยบอกผมก็ตกใจพอเปิดออกมาผงะเลย
ก่อนก่อนจะมาเจอพวกผมรถมันยางแตกตรงนั้นพอดีครับ
ครับ
ทีแรกผมก็เดินเล่นตรงข้างทางเดินไปเดินมา
อืม
เดินลงมาข้างล่างมันอยู่ข้างรถตรงข้างรถพอดี
ครับ
ผมก็เลยเห็นเป็นกระเป๋าวางวางอยู่ข้างมันอยู่ในคลองอ่ะมันเป็นกระเป๋าเก่า
อืม อืม
ผมก็เลยสงสัยนึกว่ากระเป๋าอะไร
ครับ
ผมเลยดึงขึ้นมาดูผม
ครับ
ผมรูดซิปดูแล้วมันรูดออกไม่ได้
อืม
พี่คนนี้แกก็เลยเอามีดมาปาดดูครับมันมีหญ้าปลูกไว้อยู่ครับมันเป็นมันนานแล้วครับ
เออ อ๋อ มันไม่ได้มีใครเอาไปปกคลุมมันไว้ใช่ไหม แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วคลุมเองตามธรรมชาติ
ใช่ใช่ครับ
ตอนเปิดผมเอามีดกรีดดูทีแรกผมนึกว่าฟุตบอลอยู่ในนั้นครับ แต่น้องมันเห็นเป็นหัวกะโหลกแล้วสงสัยครับว่าอะไรอยู่ข้างในครับ หัวกะโหลกมันอยู่ด้านล่างครับ
ครับ
ครับ แล้วมีกระดูกสองชิ้นอยู่ข้างบนก็แจ้งตำรวจแล้วครับ ไม่ครับไม่ได้ค้นครับ แค่เปิดดูเห็นแค่นั้นพอ
เปิดดูรู้ปุ๊บเป็นกระดูกก็ไม่แตะอะไรอีกเลยฮะอ่ะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมแต่มันนี่ที่น่าแปลกล่าสุดวันนี้นฤทธิ์บุญนิ่มไปลงพื้นที่มาเห็นบอกว่าห่างจากจุดที่ไปเจอกระเป๋าและเจอกระดูกปริศนาเนี่ยมันมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง
ค่ะ อืม ใช่
มีคนให้ข้อมูลบอกเขาไปเจอโครงเอ้ยขออภัยเจอกระเป๋า
อืม
ลักษณะคล้ายๆกับที่เจอในจุดที่เป็นกระเป๋าสีแดง
ค่ะ
มาโผล่ที่นี่ก่อนถูกไหมยังไงบ้าง
ใช่ คือคุณซันโตทาโอค่ะเป็นคนงานเมียนมาที่เช่าห้องอยู่ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่ใช่ใบนี้ยังไม่ใช่ใบนี้เปิดภาพกระเป๋าใบสีแดงก่อน
อ่า
ล่าสุดนฤทธิ์ไปลงบ้านร้างมาแล้วเปิดภาพกระเป๋าแดงขึ้นมา
ใช่ ค่ะคือคนนี้เขาให้ข้อมูลมาว่าช่วงวันศุกร์ที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองไปที่บ้านร้างแล้วก็เห็นกระเป๋าสีเนี่ยมันคล้ายๆกันน่ะลักษณะเป็นสีแดงเลือดหมูเนี่ยค่ะวางอยู่หน้าบ้านร้างซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกับห้องเช่าที่ตัวเองอยู่อะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอมารู้อีกทีนึงกระเป๋าก็ถูกไปเจออีกที่หนึ่ง
คือมันเจอคือเมื่อคืนนี้สิบเอ็ดมกราแต่คนงานคนนี้ซันโตเรียกแบบนี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ซันโตบอกบ้านเขาอยู่ใกล้กับบ้านร้าง
อืม
แล้วเดินผ่านบ้านร้างเห็นกระเป๋าสีแดงๆคล้ายๆกับที่ไปเจอศพ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้เปิดดูถูกไหม
ใช่
ไม่ได้เข้ามาแตะต้องไม่ได้เปิดดูมันมาโผล่อยู่ที่นี่ซึ่งห่างจากจุดที่ไปเจอเนี่ยสี่กิโลกว่า
อืม
แน่ๆกระเป๋าไปเองไม่ได้
ค่ะ
และกระดูกก็เดินเองไม่ได้ด้วย
อืม
ถูกไหมนอกจากกระดูกจะอยู่ในกระเป๋าเองไม่ได้แล้วมันยังคงย้ายถิ่นย้ายที่ของตัวเองไม่ได้แต่ซันโตก็บอกเฮ้ยก็แปลกก็ตกใจเหมือนกันเพราะบ้านร้างจุดนี้สี่กิโลกว่าจู่ๆแค่คืนเดียวทำไมกระเป๋าไปโผล่อยู่ริมถนนเป็นไปได้ไหมไอ้พวกคนที่เกี่ยวข้องหรือคนร้ายเนี่ยมันมาเคลื่อนย้ายหรือไม่นอกจากนี้วันนี้อ่ะแล้วเปิดภาพกระเป๋าวันนี้ขึ้นมาเราไปลงพื้นที่นี้เราก็เลยเจอกระเป๋าอีกหนึ่งใบนี่สีดำขวามือเปลี่ยนภาพเป็นกระเป๋าแดงฮะไอ้กระเป๋าดำใบนี้ถามว่ามันเกี่ยวยังไงคือต้องบอกแบบนี้ซันโตบอกว่าพื้นที่บ้านร้างเนี้ยมักจะมีใครก็ไม่รู้
อืม ค่ะ ใช่ อืม
เอาของมาทิ้งถูกปะ
ค่ะ
มักจะเอากระเป๋าเอาขยงขยะอะไรมาทิ้งซึ่งวันนี้นาริศไปก็ไปเจอกระเป๋าใบดำนี้แต่ต้องบอกนะเปิดมาแล้วไม่เจอกระดูกข้างในนี้มันก็คือกระเป๋าที่ถูกทิ้งปกติไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระเป๋าแดงแต่กำลังจะยืนยันว่าจุดนี้มักจะมีคนเอากระเป๋ามาทิ้งเป็นประจำแต่ดันโผล่ที่นี่หนึ่งวันและไปเจออีกหนึ่งที่ห่างไปสี่กิโลกว่าแค่ข้ามคืนเท่านั้นฟังเสียงซันโตฮะ
ก็ประมาณวันศุกร์ถ้าวันหยุด
อ่า
ประมาณบ่ายๆเลยค่ะ
บายบาย
ทุนบ่ายๆใช่ค่ะ
เออ
น้องก็ไปไปเจอแต่เพื่อนไงกะไปกันมาแหละถ้าวันศุกร์ก็ ดูไปดูไปที่บ้านเก่าเนี่ยเห็นแต่กระเป๋านี่ก็หวั่นไหวเฉยๆ
อืม
น้องจะคิดว่าใครจะมาทิ้งกระเป๋าเนาะ
อืม
คิดว่าแบบนี้แหละไม่ได้
อืม
ไม่ได้คิดอะไรหรอก
คือมั่นใจไหมว่าเป็นกระเป๋าสีแดงใบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
สี
สีแดงค่ะ
สีแดงเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อมันมาตั้งไว้อยู่นานหรือยังอะครับ
ไม่รู้นะเฮียนแต่วันที่วันเดียววันสุดเลยค่ะ
วัน
ใช่ปัจจุบันที่สิบใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมวันที่สิบ แล้วที่ผ่านมาหนูเห็นมาอีกไหมหรือไม่เพิ่งมาเห็น
ไม่ไม่เห็นแล้วเพิ่งจะเห็นแต่วันสุดวันเดียวเลยค่ะ
อ๋อตอนนั้นนี่คือลักษณะกระเป๋าเนี่ยแนวนอนอยู่นอนอยู่กับพื้นหรือว่าตั้งอยู่
นอนอยู่ค่ะ นอนอยู่ค่ะถ้านอนอยู่ใช่ค่ะ
นอนอยู่ อ๋อ
มองไปก็เห็นค่ะ
อ๋ออืม
ถ้าขยะก็มีคนมาทิ้งขยะอะไรก็มีนะถ้ามาทิ้งกระเป๋านี่ก็ไม่เห็นนะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมมาเปิดภาพกระเป๋าแดงขึ้นมาเมื่อคืนนี้มีญาติหนึ่งคน
อืม
ที่เขาติดตามข่าวนี้แล้วเขาเดินทางมาจุดเกิดเหตุคือพี่สุรศักดิ์เขาบอกว่าครอบครัวเขาชื่อสิริศักดิ์เป็นพี่ชายหายตัวไปเมื่อประมาณสักเห็นบอก สามสี่ เดือนแล้ว
ค่ะ
แล้วติดต่อไม่ได้มันสอดรับกับโครงกระดูกที่มาเจอตรงจุดนี้แล้วมีข่าวรายงานออกไปเมื่อคืนนี้ว่า
อืม
โครงกระดูกเนี่ยมันไปเจอทั้งหมดก็คือเขาบอกมันน่าจะตายมาแล้วสามเดือนเดี๋ยวเปิดภาพกระเป๋าเต็มจอฮะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานาริศติดต่อไปยังครอบครัวแล้วก็คือครอบครัวของพี่สุรศักดิ์ซึ่งเขายืนยันบอกว่าคนหายที่เป็นพี่ชายเขาสิริศักดิ์เนี่ยล่าสุดติดต่อได้แล้วไม่ได้หายรอดปลอดภัยแสดง ศพและกระดูกปริศนายังคงไม่รู้ว่าคือใครตำรวจก็บอกไม่ได้มีการแจ้งหายในพื้นที่ด้วย จบเรื่องนี้